อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อบัญญัติไตรยางศ์กันนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์กันอยู่นะคะ อ่าวันนี้เรามาดูโจทย์ ข้อนี้ แม่ค้าขายขนมหกชิ้นราคา ยี่สิบเอ็ด บาท แดงซื้อขนม สามสิบห้า บาทจะได้กี่ชิ้น อ่านักเรียนก็ต้องรู้สิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็จะอยู่ ท้ายโจทย์ท้ายประโยคเสมอ อ่าก็คือแดงซื้อขนม สามสิบห้า บาทจะได้กี่ชิ้น เราก็เขียนเลยค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามคือแดงซื้อขนม สามสิบห้า บาทจะได้กี่ชิ้น ถัดไปนะคะ อ่าสิ่งที่โจทย์บอกก็คือ แม่ค้าขายขนมหกชิ้นราคา ยี่สิบเอ็ด บาท อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ พอเรารู้สิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกแล้ว เราก็ หา หาในสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ก็คือจะหาว่าเงิน สามสิบห้า บาทเนี่ยซื้อขนมได้กี่ชิ้น แล้วเราจะต้องรู้อะไรก่อน สิ่งที่เราต้องรู้นะคะ ต้องรู้ว่าเงินหนึ่งบาทเนี่ยซื้อขนมได้กี่ชิ้น เออแล้วเงินหนึ่งบาทเนี่ยซื้อขนมได้กี่ชิ้นจะหาได้อย่างไร และได้คำตอบเท่าใดนะคะ วิธีการก็คือนำจำนวนขนมหารด้วยราคาของขนมหกชิ้น อ่าจำนวนของขนมก็คือดูจากสิ่งที่โจทย์บอกค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกคือขนม หกชิ้น ราคา ยี่สิบเอ็ด บาท เพราะฉะนั้นจำนวนขนมก็คือขนมหกชิ้น อ่าหกชิ้นเนี่ยราคา ยี่สิบเอ็ด บาท ดังนั้นนะคะจะได้ว่าเงินหนึ่งบาทซื้อขนมได้ อ่า หก หารด้วยยี่สิบเอ็ดหรือจะเขียนว่าหกส่วนด้วย ยี่สิบเอ็ด อ่าชิ้นนะคะ เงินหนึ่งบาทซื้อได้เศษหกส่วนยี่สิบเอ็ดชิ้น แล้วถ้าเงินสามสิบห้าบาทล่ะ จะซื้อได้กี่ชิ้น ก็คือนำสามสิบห้านะคะ คูณกับจำนวนขนมที่ซื้อด้วยเงินหนึ่งบาท ก็คือ สามสิบห้าคูณกับเศษหกส่วนยี่สิบเอ็ดนะคะ ตัดทอน เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้า สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก ได้สองคูณกับห้ามีค่าเท่ากับ อ่าสิบ เพราะฉะนั้นนะคะ แดงซื้อขนม สามสิบห้า บาทจะได้ทั้งหมด สิบ ชิ้นนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น ความคิด พื้นฐานที่เราอ่านโจทย์แล้วเราก็รู้ว่าเอ้ยจะต้องเอามาคูณเอามาหารประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถัดไป ในโจทย์ข้อนี้นะคะ ก็สามารถใช้วิธีการแก้โดยใช้บัญญัติไตรยางศ์ได้ ก็คือจะต้องเขียนความสัมพันธ์ระหว่าง ปริมาณของสองสิ่ง ตามที่โจทย์กำหนดนะคะ โดยเราจะให้จำนวนของสิ่งที่โจทย์ต้องการในอยู่ทางขวามือ อ่ะเราก็ไปดูจากสิ่งที่โจทย์กำหนด สิ่งที่โจทย์กำหนด คือ อ่าแม่ค้า แม่ค้าขายขนมหกชิ้นราคายี่สิบเอ็ดบาท และสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามคือ แดงซื้อสามสิบห้าบาทจะได้กี่ชิ้น คำถามคือหน่วยเป็นกี่ชิ้น เพราะฉะนั้นหน่วยที่เป็นกี่ชิ้นเนี่ยเราต้องอยู่ทางด้านขวามือ เราก็ดูจากสิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะ ได้บรรทัดแรก เอาข้อมูล หกชิ้นยี่สิบเอ็ดบาทเนี่ยมาใช้ เพราะฉะนั้น ทางขวาจะเขียนเป็นหน่วยเป็นชิ้นใช่ไหมคะ ทางซ้ายก็จะเป็น หน่วยเป็นบาท หรือ จะเขียนว่าเงิน ยี่สิบเอ็ดบาท ซื้อขนมได้ หกชิ้น แล้วถ้าเงินหนึ่งบาท ซื้อขนมได้ หกส่วนด้วย ยี่สิบเอ็ด ชิ้น คำถามนะคะคือเงินสามสิบห้าบาท เงิน สามสิบห้าบาท ซื้อขนมได้ หกส่วนยี่สิบเอ็ดคูณกับ สามสิบห้านะคะ ที่เราคิดได้เมื่อสักครู่ก็คือ สิบชิ้น ดังนั้นนะคะ เงินสามสิบห้าบาทเนี่ยซื้อขนมได้สิบชิ้น สิบชิ้นเนี่ยเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่ อ่ะ สิบชิ้นเนี่ยเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เพราะว่าเงินยี่สิบเอ็ดบาทซื้อขนมได้หกชิ้นนะคะ และครูซื้อเพิ่มอีกยี่สิบเอ็ดบาทเป็น สี่สิบสองบาท ก็ซื้อขนมได้ หกบวกหกก็เป็นสิบสองชิ้น ดังนั้นนะคะ แดงซื้อสามสิบห้าบาท สามสิบห้าบาทจึงอยู่ระหว่างยี่สิบเอ็ดบาทกับสี่สิบสองบาท เพราะฉะนั้นขนมที่ได้ก็จะต้องอยู่ระหว่าง มากกว่า หกชิ้น แต่น้อยกว่า สิบสองชิ้นนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะคะ เราได้สิบชิ้น ซึ่งอยู่ระหว่างหกกับสิบสอง คำตอบสิบชิ้นจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลแล้วนะคะ ถัดไปในตัวอย่างที่หนึ่ง ต้อยเดินออกกำลังกายนานสามสิบนาที ได้ระยะทางสองกิโลเมตร ถ้าต้อยต้องการเดินออกกำลังกาย ระยะทางห้ากิโลเมตร ต้องใช้เวลาอย่างน้อยกี่นาที อ่ะ อันนี้คำถาม และถามเป็นหน่วยเป็นนาทีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาหน่วยเป็นนาทีเนี่ยไว้ทางด้านขวามือ ทางด้านซ้ายก็จะเป็น ระยะทาง สอง กิโลเมตร ใช้เวลา สามสิบ นาที ถ้าระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร จะใช้เวลา สามสิบ หารด้วยสองนะคะ มีค่าเท่ากับ สิบห้า นาที ระยะทางที่โจทย์ต้องการนะคะ คือ ห้า กิโลเมตร ถ้าระยะทาง ห้า กิโลเมตร จะใช้เวลา สิบห้า คูณกับ ห้า มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบห้า นาที อ่า ดังนั้น ระยะทาง ห้า กิโลเมตร จะใช้เวลาในการออกกำลังกาย เจ็ดสิบห้า นาที ก็ตอบ เจ็ดสิบห้า นาทีนะคะ เจ็ดสิบห้า นาทีเนี่ยเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่นะคะ นักเรียนก็สามารถตรวจสอบได้ เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ ระยะทาง สอง กิโลเมตร ใช้เวลา สามสิบ นาที อ่า แล้วก็ใช้วิธีการ เพิ่มไปอีก เป็น สี่ กิโลเมตร ใช้เวลา หกสิบ นาที ถ้าระยะทาง หก กิโลเมตร จะใช้เวลา เก้าสิบ นาที ดังนั้นนะคะ ระยะทางที่โจทย์ต้องการคือระยะทาง ห้า กิโลเมตร จะใช้เวลา มากกว่า หกสิบ นาทีนะคะ แต่ว่าน้อยกว่า เก้าสิบ นาที ซึ่งเราได้ เจ็ดสิบห้า นาทีนะคะ ก็อยู่ระหว่าง หกสิบ กับ เก้าสิบ นะคะ จึงมีความสมเหตุสมผล ถัดไปนะคะ ในตัวอย่างที่สอง เชิดขับรถยนต์ระยะทาง แปดสิบ กิโลเมตร ใช้เวลา ห้าสิบ นาทีนะคะ ถ้าเชิดขับด้วยอัตราเร็วเดียวกันหรือว่าเท่าเดิมนะคะ เวลา หนึ่งร้อยสิบ นาทีจะได้ระยะทางเท่าใดนะ คำถามคือ ถ้าเชิดขับรถด้วยอัตราเร็วเดียวกัน ในเวลา หนึ่งร้อยสิบ นาทีจะได้ระยะทางเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่ถามคือระยะทางหน่วยเป็น กิโลเมตร เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาระยะทางที่หน่วยเป็นกิโลเมตรเนี่ยไว้ทางด้านขวามือ ทางด้านซ้ายก็จะเป็น เวลา ห้าสิบ นาที อ่า ขับได้ระยะทาง แปดสิบ กิโลเมตร ถ้าเวลา หนึ่ง นาที ขับได้ระยะทาง แปดสิบ หารด้วย ห้าสิบ กิโลเมตร คำถามนะคะ คือเวลา หนึ่งร้อยสิบ นาที ขับได้ระยะทาง ก็คือ แปดสิบ หารด้วย ห้าสิบ คูณกับ หนึ่งร้อยสิบ นะคะ อ่า คูณแล้วตัดทอนกันได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตร ดังนั้น ในเวลา หนึ่งร้อยสิบ นาที จะขับรถได้ระยะทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรนะคะ ก็ตอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตร อ่ะ อันนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถตรวจสอบความสมเหตุสมผลได้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้นักเรียนลองไปตรวจสอบดูได้นะคะ ถัดไปตัวอย่างที่สามนะคะ อาหารสุนัข สาม กิโลกรัม บอยใช้เลี้ยงสุนัขตัวหนึ่งได้ สิบสอง วัน ในเดือนเมษายน บอยต้องซื้ออาหารให้สุนัขตัวนี้อย่างน้อยกี่กิโลกรัมนะคะ คำถามคือในเดือนเมษายน อ่า บอยต้องซื้ออาหารให้สุนัขตัวนี้อย่างน้อยกี่กิโลกรัม คำถามที่หน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาสิ่งที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมเนี่ยไว้ทางด้านขวามือ คือก็คืออาหารสุนัขที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัม ดังนั้นนะคะ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นเวลา สิบสอง วัน ซื้ออาหารเลี้ยงสุนัข สามสิบ กิโลกรัม ถ้าเวลาหนึ่งวัน จะซื้ออาหารเลี้ยงสุนัขก็คือ สามสิบ หารด้วย สิบสอง กิโลกรัม อ่า สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ คือเดือนเมษายน เดือนเมษายนนะคะ มีทั้งหมด สามสิบ วัน ดังนั้นนะคะ โจทย์ก็ถามว่า สามสิบ วันเนี่ย จะต้องใช้อาหารกี่กิโลกรัม อ่า สามสิบวันซื้ออาหารเลี้ยงสุนัข สามสิบ หารด้วย สิบสอง คูณกับ สามสิบ อ่า เท่ากับ สอง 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 ห้า สิบห้า คูณ ห้า นะคะ เท่ากับ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ดังนั้นนะคะ ในเดือน เมษายนนะคะ ต้องซื้อ อาหาร เลี้ยงสุนัขทั้งหมดนะคะ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ก็ตอบ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนะคะ อันนี้นักเรียนอย่าลืมใส่หน่วยกันนะ อันนี้นักเรียนก็สามารถตรวจสอบความสมเหตุสมผลได้เหมือนเดิมนะคะ หลักการเดิมก็คือเหมือนเพิ่มเท่าเดิมลดเท่าเดิม อ่า เท่าตัว เพิ่มเท่าตัวลดเท่าตัว ถัดไปนะคะ ตัวอย่างที่สี่ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ การใส่ปุ๋ยในนาข้าว อ่า ปุ๋ยหนึ่งตัน ใส่นาข้าวได้สามสิบไร่ ถ้าลุงสมมีนาข้าวเก้าไร่ ลุงสมจะต้องซื้อปุ๋ยอย่างน้อยกี่กิโลกรัมนะคะ คำถามคือ ถ้าลุงสมมีนาข้าวเก้าไร่ จะต้องซื้อปุ๋ยอย่างน้อยกี่กิโลกรัม อ่า ถามปุ๋ยเป็นกิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาหน่วยที่เป็นกิโลกรัมเนี่ยไว้ทางด้านขวามือ แต่ดูสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ อะไรที่เปลี่ยนเป็นกิโลกรัมได้ ก็คือหนึ่งตัน หนึ่งตันเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม ดังนั้นนะคะ สิ่งที่อยู่ทางด้านขวาจะต้องเป็น อ่า ปุ๋ย หนึ่งพัน กิโลกรัม ทางด้านซ้ายก็จะเป็นอะไรคะ นาข้าว สามสิบไร่ ใส่ปุ๋ย อ่า หนึ่งพัน กิโลกรัม ถ้านาข้าวหนึ่งไร่ ใส่ปุ๋ย หนึ่งพัน หารด้วย สามสิบ กิโลกรัม คำถามนะคะ อ่า ถ้ามีนาข้าวเก้าไร่ จะต้องใส่ปุ๋ย ก็หนึ่งพันหารด้วยสามสิบคูณเก้า หนึ่งร้อยคูณสามก็เป็น สามร้อยกิโลกรัม ดังนั้น นาข้าว เก้าไร่นะคะ จะต้องใช้ปุ๋ยหรือใส่ปุ๋ย อย่างน้อย สามร้อยกิโลกรัม เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ก็ตอบ สามร้อย กิโลกรัม อันนี้นักเรียนก็สามารถไปตรวจสอบความสมเหตุสมผลได้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้มีแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสี่ นะคะ หน้าที่ สิบสอง จะอยู่ในครั้งที่หกนะคะ อันนี้มีทั้งหมด สามข้อนะคะ วันนี้ก็เรียบร้อยค่ะ